วิธีจับปลานะคะทุกคน มีตะกร้าหนึ่งใบ มีพร้าวหนึ่งลูก เอาอาหารใส่เข้าไป ทำไมเป็นวิธีที่สุดยอดอย่างเงี้ยยาย
นี่ตัวนี้ก็
โอ้โห ได้กี่ตัว
มันลวกมันก็ไม่เข้านะ เนี่ยผม
โอ้ กระโดดออก
ถ้าตัวใหญ่รีบ
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่รีบออกเลย
เอาอาหารใส่อีก
ฮะ มันก็กลัวตัวจะสั่นแล้วกันนะ
แม่เขาเอาขึ้นเถอะแม่เขาเอาขึ้นเถอะแม่มาตรงกลางกลางนี่แม่ เอามาตรงนี้ โอ้โห ดูไหม